Techno2Home สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโต๊ะจับชิ้นงานนะครับแบบอเนกประสงค์สั่งมาจาก Shopee นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทนะครับ รุ่นนี้นะครับตัวแผ่นไม้รองจะสามารถปรับเอียงองศาได้นะครับคือตัวนี้ครับเราสามารถปรับให้มันเอียงเป็นมุม 45 องศาหรือ 0 องศาได้นะครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะครับแผ่นไม้มันจะไม่สามารถปรับเอียงองศาได้นะครับจะเป็นแผ่นเรียบๆตรงแบบนี้นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ใช้ที่จะเลือกซื้อนะครับในส่วนของยี่ห้อนะครับโต๊ะในลักษณะนี้ผมจะเห็นมีหลายยี่ห้อนะครับที่วางขายอยู่นะครับโดยแต่ละยี่ห้อก็จะมีหน้าตาเหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับเพียงแต่เขามาตียี่ห้อเอาใหม่นะครับในส่วนของคุณภาพมันก็จะไม่ต่างกันเลยนะครับโต๊ะรุ่นนี้นะครับเวลาซื้อมาก็จะต้องทำการประกอบเอาเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ซึ่งในกล่องนะครับเขาก็จะมีคู่มือการประกอบมาให้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีชุด ประแจนะครับสำหรับ ใช้ในการประกอบนะครับ แล้วก็ตัวสกรูแล้วก็น็อตในการยึดนะครับ แล้วก็ยางสำหรับจับชิ้นงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของขาตั้งนะครับซึ่งโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กนะครับเคลือบสี อบมาอย่างดีเลยนะครับ โดยตัวขาตั้งนะครับเขาก็จะมี ลักษณะ ออกแบบมาให้เว้างอตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับไม่ได้เสียหายจากการขนส่งนะครับ ส่วน2ชิ้นนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เอาไว้ยึดขาตั้งให้ติดกันนะครับ จะมีรูสำหรับใส่ตัว ไขควงได้นะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็น ตัวสำหรับใช้ยึด แผ่นไม้ติดไว้นะครับ โดยตัวนี้มันจะสามารถ เคลื่อนที่ได้นะครับ ด้านหนึ่งก็จะฟิกไว้นะครับอีกด้านหนึ่งเราสามารถหมุน ตัวนี้นะครับให้เคลื่อนที่ได้นะครับ ทำให้แผ่นไม้นั้นเลื่อนได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับที่ตัว ยึดแผ่นไม้นะครับเขาก็จะมีหมุดตรงนี้ครับเอาไว้กดเข้าไปนะครับแล้วเราสามารถปรับมุมของแผ่นไม้ที่ยึดติดได้นะครับ มันก็จะยึดได้0องศา90องศาแล้วก็45องศาครับ เมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะมีล็อกยึดนะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนที่4ก็เป็นแผ่นไม้นะครับโดยแผ่นไม้ก็จะเป็นไม้อัดอย่างดีนะครับ ติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ โดยชิ้นหนึ่งเขาก็จะ สกรีนในส่วนของไม้บรรทัดมาให้นะครับความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ60เซนนะครับ แล้วก็สกรีนเครื่องวงกลมมาให้ด้วยนะครับสำหรับในการวัดมุมนะครับ ตัวนี้เราจะติดไว้ฟิกอยู่กับที่นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะใช้เป็นตัวเคลื่อนไหวนะครับ เอาไว้ ยึดจับชิ้นงานนะครับ ส่วนรูพวกนี้นะครับ เขาก็จะเอาไว้ เสียบกับตัวยางที่ใช้เป็นปากจับชิ้นงานนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะใส่ยางรองที่ขาก่อนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โดยให้สังเกตนะครับ ด้านที่เป็นรอยโค้งงอนี้ครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็กางขาออกมานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของยางรองนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเฉียงนะครับ ตัวแผ่นยางมันจะเฉียงๆนะครับ มันจะไม่ได้เรียบเท่าเสมอกันนะครับ เวลาวางจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ เวลาใส่นะครับ ให้เราเอามุมที่เฉียงขึ้นตรงนี้ครับ มุมบนนี้ครับ นี่ครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ มันจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ ให้หันด้านตรงนี้นะครับ ออกด้านนอกสุดนะครับ ของขานะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ เวลาใส่เราก็เอาด้านนี้ออกด้านนอกนะครับ ให้ตรงกับขาตำแหน่งตรงนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นสูงสุด ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ให้เราเอาด้านที่สูงของตัวยางรองนะครับ ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือ มุมนี้นะครับ จะเป็นมุมสูงสุดนะครับ ให้เราหันเข้า ที่มุมด้านนอกของขานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทำให้ครบทั้งสองด้านนะครับ หลังจากใส่ยางที่ขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะยึด ขาเข้าด้วยกันนะครับ โดยให้หัน ตัวนี้ออกด้านนอกนะครับ เหล็กด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ หันออกด้านนอกนะครับ แล้วเราจะยึดตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ เพื่อทำการยึดขาทั้ง4ด้านนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราทำการขันน็อตนะครับ ใช้น็อตรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ยึดอีกด้านหนึ่งนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากประกอบขาเข้าด้วยกันครบทั้ง4ด้านนะครับ เราก็จะได้หน้าตาออกมาในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการยึดตัว หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับยึดติดกับตัวขาตั้งนะครับ โดยให้หันตัวหมุนนะครับให้อยู่ด้านเดียวกับที่เป็นโลโก้ของขานะครับ จากนั้นก็นำตัวหมุนนี้นะครับ สอดเข้าไปที่ขาตั้งด้านบนนะครับ ให้รูน็อตตรงกันนะครับ มันจะมี รูยึดน็อต2ด้านนะครับ เราก็ปรับให้มันพอดีกับตัวหมุนนี้นะครับแล้วก็ใช้น็อตรุ่นนี้นะครับ ในการขันยึด ในลักษณะนี้นะครับ ให้ครบทั้ง2ด้านนะครับ หลังจากติดตั้งตัวหมุนสไลด์เสร็จนะครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ สเต็ปต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ตัวไม้สำหรับ จับยึดชิ้นงานนะครับ โดยชิ้นงานที่เป็นในส่วนของสกรีนไม้บรรทัดนะครับ เราจะใส่ไว้ที่ ด้านที่อยู่กับมือหมุนนะครับ เวลาใส่ก็หันสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับปักลง พลิกปักลงไปในลักษณะนี้ครับ นี่ครับสามเหลี่ยมตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตัวปุ่มนี้นะครับ เพื่อยก รูขันน็อตขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ รูขันน็อตยื่นไม้ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ4รูนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับกด ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาครับ ให้มันตั้งฉากนี้นะครับ เพื่อจะให้รูขันน็อตอยู่ด้านบนนี้นะครับเราจะได้ขันได้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็วางไม้นะครับที่ไม้เขาจะเจาะรูนำไว้ให้แล้วนะครับ4รูนะครับ ในแต่ละด้าน แล้วก็วางไม้ทาบเข้าไปครับ แล้วก็ยกรูให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ในการขันนะครับ ในลักษณะนี้ครับ ทำให้ครบทั้ง2ชิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถกดด้านข้างนี้นะครับ เพื่อพลิกไม้กลับมา ได้นะครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ หลังจากประกอบแผ่นไม้เสร็จไปหนึ่งด้านแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบอีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับทำในลักษณะเดียวกันนะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมา ให้ได้ 90 องศานะครับ ตัวปุ่มกดต้องอยู่ด้านนอกนะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะหันรูนำของไม้นะครับสำหรับยึดน็อตนะครับเข้าหากับตัวเหล็กนะครับ โดยสังเกตตัวสามเหลี่ยมนี้ครับจะอยู่อีกด้านหนึ่งจะอยู่ด้านตรงข้ามกับตัวแผ่นแรกนะครับ เราก็หันไปในลักษณะนี้ครับ จากนั้นก็ขันน็อตจากตัวเหล็กนะครับ ยึดกับตัวแผ่นไม้ได้นะครับ หลังประกอบเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปากจับชิ้นงานนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปในรูนะครับ เพื่อใช้สำหรับจับยึดชิ้นงานในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ คุณสมบัติของโต๊ะจับชิ้นงานอเนกประสงค์นี้นะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ที่ 70 กิโลกรัมนะครับ ขนาดของตัวโต๊ะจับชิ้นงานนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 60.5 เซนนะครับ ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ 62 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 79.5 เซนนะครับ ที่ขายึดด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีช่องนะครับสำหรับใส่เครื่องมือพวก ไขควงนะครับ หรือคีมนะครับ ในลักษณะนี้ได้นะครับ ตัววัสดุขานะครับ ก็ทำมาจากเหล็กนะครับ ที่เคลือบสีอย่างดีเลยนะครับ ส่วนตัวที่ใช้สำหรับวางชิ้นงานนะครับ ก็ทำมาจากไม้อัดนะครับหุ้มด้วยสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มีการสกรีนในส่วนของไม้บรรทัดและครึ่งวงกลมสำหรับวัดองศาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเจาะรูไว้นะครับสำหรับใช้ยึดตัวปากคีบนะครับ ซึ่งทำมาจากพลาสติกนะครับ ในส่วนของตัวปากคีบ เราสามารถปรับตำแหน่งการวางของตัวปากคีบได้นะครับ ว่าเราจะต้องการให้อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ตัวโต๊ะนะครับเหมาะสำหรับใช้จับชิ้นงาน ประเภทงานเลื่อย งานเจาะหรืองานขัดผิวต่างๆ ได้อย่างสะดวกนะครับ ในการจับชิ้นงานนะครับ เราสามารถ ใช้มือหมุนนะครับ เลื่อนแผ่นไม้นี้นะครับ ให้เข้าออกได้นะครับ โดยแผ่นไม้ด้านในนี้ก็จะถูกฟิกไว้นะครับ ส่วนที่เลื่อนเข้าออกก็คือแผ่นที่อยู่ด้านนอกนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจับชิ้นงานนะครับ ก็วางชิ้นงานเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ เลื่อนจับนะครับ ก็จะมีความแน่น ใช้งานได้นะครับ ไม่โยกเยกนะครับ สามารถยึดไว้เจาะได้นะครับ ยึดชิ้นงานได้แน่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวแผ่นไม้ทั้ง2แผ่นนี้นะครับ เรายังสามารถปรับมุมเอียงได้ที่0องศานะครับ คือระดับนี้นะครับ แล้วก็ 45 องศานะครับ แล้วก็ 90 องศา โดยกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างของแผ่นไม้นะครับ ทั้ง2ด้านพร้อมกันนะครับ 45 องศานะครับ แล้วมันก็จะล็อกนะครับ จากนั้นก็ปรับ 90 องศานะครับ มันก็จะล็อกนะครับ โดยกด2ปุ่มนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ ในลักษณะนี้นะครับ คือ 90 องศานะครับ แล้วเราก็สามารถหมุนเพื่อจับชิ้นงานในแนวนี้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากใช้งานเสร็จนะครับ เราสามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับทำให้ไม่เสียพื้นที่ในการใช้งานของบ้านไปนะครับ โดยการพับเก็บเราก็เคาะที่ตัวเหล็กนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถยกไปเก็บได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ